บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พรุ่งนี้มีเงินเข้าบัตร เตรียมใช้เงินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะยังสามารถใช้ซื้อสินค้าได้ตามปกตินะคะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะสำหรับในเดือนกรกฎาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องจะได้รับสิทธิ์อะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็คงกำลังรออยู่นะคะว่าในเดือนกรกฎาคม 2563 จะมีเงินช่วยเหลือส่วนไหนเข้าบัญชีบ้างนะคะ โดยเฉพาะเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจากสถานการณ์โควิด -19 ที่มีข่าวว่าจะโอนให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 นั้นนะคะ เราจะได้รับในเดือนนี้ด้วยหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะพ่อแม่พี่น้องก็จะยังคงใช้บัตรนะคะ ในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนนะคะ และก็จะมีวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน 45 บาทในทุกๆ 3 เดือนนะคะ แล้วก็จะมีค่ารถโดยสารสาธารณะจำนวน 500 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นะคะ ก็จะมีเงินผู้สูงอายุจำนวน 50 บาทถึง 100 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ แล้วก็จะมีเงินคืนภาษีแวต 5% ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 นะคะ ก็จะได้เงินคืนค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้านะคะ เงินช่วยเหลือโควิด -19 นั้นนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน ไม่ใช่ว่าจะได้รับเงินทุกคนนะคะ แต่ต้องเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จากโครงการอื่นๆของทางภาครัฐนะคะ เช่น โครงการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเดือนละ 5,000 บาท เงินชดเชยจากประกันสังคม หรือว่าเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็มีจำนวนพ่อแม่พี่น้องทั้งสิ้น 1,164,222 คนนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ โดยจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ และก็จะได้รับเงินคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,000 บาทนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะโอนให้ทีเดียว 3,000 บาท ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายเงินที่แน่นอนนะคะ ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรอติดตามความคืบหน้าของวันที่เริ่มโอนเงินอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ